พุทธศาสนสุภาษิตนี้ มีข้อที่ควรอธิบายดังนี้ คือ หนึ่ง โลกในที่นี้หมายถึง สัตว์โลก คือหมู่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในกามภพ รูปภพ และอรูปภพ สอง ถูกตัณหาเชิดไว้ หมายความว่า ถูกตัณหาร้อยรัดชักใยให้ดิ้นรนอยากได้ คือ ชักตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ให้ติดอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ สาม ถูกชราล้อมไว้ หมายความว่า นับแต่เกิดมา ชราความแก่ก็ตามห้อมล้อมไว้ ติดตามไปทุกขณะจิต ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงมีความแก่ตั้งแต่แรกเกิด สี่ ถูกมฤตยูปิดกั้น หมายความว่า ถูกความตายเป็นฉากกั้น ปิดไว้ไม่ให้มองเห็นกรรมที่ตนทำไว้ในชาติก่อน ไม่ให้มองเห็นชีวิตของตนในชาติก่อน ชีวิตของสรรพสัตว์ในชาติหนึ่งๆ ถูกปิดลงด้วยความตาย บ่มีใครหลีกพ้นได้ ห้า ตั้งอยู่ในกองทุกข์ หมายความว่า ชีวิตของสรรพสัตว์เต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะเป็นสิ่งที่บ่คงทนถาวร ต้องแปรไป ไม่มีความยั่งยืน บ่เป็นอมตะ เจริญธรรม เจริญปัญญา ขอเจริญพร